สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะผู้สื่อข่าวมาลงพื้นที่บริเวณชั้นสาม Sky Hall นะคะห้างเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะถือว่าเป็นจุดหนึ่งใน สิบสี่ จุดพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะที่ได้จัดให้เป็นจุดฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลค่ะ สำหรับนะคะในส่วนของสถานที่ฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลหรือว่าหน่วยความร่วมมือบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กรุงเทพมหานครหอการค้าไทยที่บริเวณชั้นสาม Sky Hall ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนี้นะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งใน สิบสี่ แห่งค่ะซึ่งเป็นความร่วมมือกันในการที่จะบริการนะคะฉีดวัคซีน ระหว่างกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย รวมไปถึงนะคะณจุดจุดนี้ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะคะ ร่วมมือกับทางโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะในการที่จะจัดให้บริการฉีดวัคซีนนะคะโดยใช้พื้นที่ซึ่งเราเรียกว่าเป็นลานจอดรถนะคะแล้วก็ยังรวมไปถึงด้านในตรงนู้นนะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นสถานที่มีห้องปรับอากาศด้วย สถานที่โล่งตรงนี้นะคะสามารถที่จะให้บริการประชาชนได้ประมาณ หนึ่งพัน คนต่อวันค่ะ สำหรับในส่วนของการเปิดให้บริการนะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ซึ่งในส่วนของผู้ที่จะเดินทางมาเข้ารับบริการนะคะ ก็จะต้อง มีการยื่นบัตรประจำตัวประชาชนนะคะแล้วก็การยืนยันผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะที่ได้มีการเตรียมรับเอาไว้ ทีนี้นะคะในวันนี้เนี่ยเราจะเห็นนะคะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์การให้บริการวัคซีนเนี่ยจะเป็นในส่วนของผู้ที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ผู้ที่ประกอบอาชีพที่เป็นอาชีพเสี่ยงนะคะแล้วก็อยู่ด่านหน้าในการที่จะคอย ดูแลนะคะปฏิบัติงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แบบนี้ ฉะนั้นในส่วนของประชาชนทั่วไปนะคะ วันนี้ยังไม่มีการฉีดให้นะคะจะต้องรอการอัปเดตจากทางกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่จะมีการดำเนินการฉีดให้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าไม่ใช่ในวันนี้นะคะฉะนั้นไม่ต้องเดินทางมาเพื่อรับวัคซีนที่นี่นะคะรอก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นรอบของบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ผู้ที่อยู่ด่านหน้านะคะปฏิบัติงานในสภาวะที่เสี่ยงกับโควิด สิบเก้า ค่ะ อันนี้เป็นลานด้านนอกนะคะ ส่วนด้านในจะใช้ให้เป็นจุดติดตั้งนะคะ
สำหรับลูกค้านะคะที่มาแล้วนะคะลงทะเบียนนะคะ
ก็จะเป็น
แล้วนะคะ สามารถนะคะมาโชว์แอปพลิเคชัน
การขอความร่วมมือด้านหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นป้ายค่ะแสดงความเข้าใจว่าจุดนี้เป็นจุดที่เขาทำอะไรบ้าง แล้วก็จะต้องมีการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ พร้อมด้วยการลงทะเบียนหมอพร้อมเพื่อสแกน คิว อาร์ Code ด้วย ดิฉันจะแพลนให้ดูภาพกว้างๆนะคะ บางจุดเขาอาจจะขอให้เราสามารถถ่ายได้บ้างแค่ไหน แต่เดี๋ยวเราจะแพลนภาพกว้างๆให้ดูกันนะคะ มาที่ด้านซ้ายของผู้สื่อข่าวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าแผนผังด้านในตรงนี้ มันเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะคะ เพราะว่าด้านในอาจจะเห็นภาพไม่ชัด อันนี้เขาย่อมาเป็นแผนที่ให้เราได้ดูเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ภาพที่เห็นตรงนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเรายืนอยู่ตรงหน้าประตูเมื่อสักครู่ก็คือจุดทางเข้าค่ะ จากนั้นที่เราเห็นนะคะก็จะมีจุดที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นจุดของการตรวจสอบประวัติทำแบบคัดกรองด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นจุดที่หนึ่งแล้ว ก็เดินไปทางขวาค่ะ เพื่อที่จะไปยังจุดที่สอง จุดที่สองนี้นะคะ มีไว้เพื่อที่จะให้ผู้ที่จะมารับวัคซีนนั้น ได้ตรวจวัดสัญญาณชีพค่ะ เป็นขั้นตอนที่สองนะคะ จากนั้นค่ะ เราขยับมาที่ขั้นตอนที่สามนะคะ ทางขวามือใกล้ๆกับจุดที่สองเลย นั่นก็คือจุดคัดกรองแล้วก็ลงทะเบียนนั่นเองนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นจากจุดนี้แล้ว ขยับไปที่จุดที่สี่เลยนะคะ จุดที่สี่นั้นสำคัญจริงๆค่ะ เป็นหัวใจหลักของวันนี้เลยนะคะสำหรับผู้ที่มาก็คือ จุดที่จะรับบริการฉีดวัคซีนนั่นเองค่ะ เมื่อฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ ก็มาที่จุดที่ห้า จุดที่ห้าเนี่ยนะคะ เป็นตามมาตรฐานเลยค่ะ เมื่อรับวัคซีนมาแล้ว ต้องมีการสังเกตอาการ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็รอใบนัดด้วยนั่นเองค่ะ จากคุณหมอเพื่อที่จะมารับเข็มต่อไปนะคะ จากนั้นกรณีฉุกเฉินจริงๆนะคะ ก็คือจุดที่หกค่ะ หากมีอาการข้างเคียงใดๆ ก็จะต้องมีการปฐมพยาบาลนะคะ ซึ่งจุดที่ห้า แล้วก็จุดที่หกนี้จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะเผื่อกรณีฉุกเฉินใดๆ ทางทีมแพทย์ที่สแตนบายประจำเอาไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถเข้ามานะคะ ให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่เป็นแผนผังคร่าวๆนะคะที่ผู้สื่อข่าว เองพามาดูนะคะ ทีนี้ เราจะเข้าไปด้านในกัน ไปแผนภาพกว้างๆกันแต่อยากให้แฟนเพจของสวพเก้าหนึ่งทุกท่านนะคะที่ชมอยู่ขณะนี้ดูภาพรวมตรงนี้ไว้นะคะแล้วเดี๋ยวด้านในเราจะไปดูภาพจริงๆแล้วก็ผู้ที่มารับบริการฉีดวัคซีนจริงๆนะคะตามใบนัดเพราะว่าเปิดให้บริการกันเนี่ยตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขยับเข้าไปด้านในกันนะคะ ด้านหน้านั้นนะคะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจนะคะว่ามีการเตรียมพร้อมแบบไหนมีบัตรประจำตัวประชาชนมาแล้วก็แอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะผ่านด่านด้านในไปนั้นก็จะมีจุดที่ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้านะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานค่ะ จุดตรวจวัดอุณหภูมิก็จะใช้ทั้งศีรษะแล้วก็ใช้ฝ่ามือใช้ฝ่ามือนะคะหรือศีรษะก็ได้ถ้าใครสูงก็ศีรษะนะคะถ้าใครไม่สูงเท่าไหร่เนี่ยก็ใช้ฝ่ามือเอานะคะ แอดมินวันนี้สามสิบหกนะคะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตรงนี้นะคะพื้นที่เฉพาะบริเวณที่เขาอนุญาตให้เราเข้ามาได้อันนี้แหละค่ะตรงนี้นะคะถ้าหากว่ามีการเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจัดให้เป็นจุดพักคอยนะคะก็จะจัดพื้นที่ให้แล้วก็ที่สำคัญเราจะเห็นว่ามีการเว้นระยะห่าง มีการเว้นระยะห่างนะคะประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง หนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่งนะคะในการที่จะนั่งรอแบบนี้ เมื่อนั่งรอนะคะจุดที่สอง ก็จะเป็นไปตามคิวที่ได้มีการเรียกนะคะ จากนั้นก็จะเป็นจุดที่สามค่ะที่อยู่ด้านหน้าทางนี้นะคะจุดที่สาม จุดที่สี่ก็คือจุดที่จะเป็นการฉีดวัคซีนค่ะ ซึ่งเขาขออนุญาตที่จะไม่ให้เราเข้าไปนะคะตรงนั้นเราจะอยู่ได้บริเวณแค่ตรงนี้นะคะ เมื่อฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะตรงจุดดังกล่าวตรงนั้นเนี่ย ก็จะมาบริเวณ จุดที่ห้าค่ะเพื่อที่จะพักนะคะดูว่าเรามีเอฟเฟกต์อะไรไหมมีผลกระทบอะไรหรือเปล่านะคะหรือว่าพักดูอาการนั่นเองซึ่งถ้าหากว่าครบตามเวลาที่เขาได้มีการกำหนดเอาไว้แล้วเราไม่มีอาการแพ้วัคซีนหรือว่าไม่มีอาการอะไรเลยนะคะสบายดี ก็รับใบนัดค่ะเพื่อที่จะมาฉีดเข็มที่สองต่อแต่ถ้าหากว่ามีอาการอะไรขึ้นมานะคะทีมแพทย์นะคะเราจะเห็นนะคะว่า standby อยู่บริเวณจุดที่หกค่ะซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับจุดที่ห้าเลยนะคะก็จะสามารถเข้ามาให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีเมื่อเสร็จสิ้นตรงนี้นะคะ ก็เดินทางออกตามจุดที่ได้กำหนดเอาไว้ค่ะแล้วก็รอนะคะการมารับวัคซีนเข็มที่สองต่อไปนั่นเองค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าตรงจุดนี้เองเนี่ย ให้บริการประชาชนนะคะ ได้เนี่ยถ้าหากว่าประมาณ สิบสี่ จุดทั่วกรุงเทพนะคะมันจะให้บริการได้เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพัน คนต่อวันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยนะคะอย่างตรงจุดที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะให้บริการประชาชนนะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ย หนึ่งพัน คนต่อวันค่ะ ได้ หนึ่งพัน คนต่อวันนะคะณจุดนี้ สำหรับนอกเหนือจากจุดนี้นะคะนอกจากเซ็นทรัลลาดพร้าวตรงนี้ที่ได้ร่วมมือกับทางโรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วเนี่ย อีก สิบสาม จุดนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ได้แก่บริเวณเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะเซ็นทรัลปิ่นเกล้านี่เขาจะร่วมกับทางโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนะคะ จากนั้นอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณไอคอนสยามค่ะจะร่วมกับทางโรงพยาบาลศิริราชนะคะ สามย่านมิตรทาวน์ค่ะก็จะร่วมกับทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ จุดต่อมานะคะ เอส ซี จี บางซื่อค่ะ
สวัสดีค่ะ
จุดบางซื่อนะคะก็จะให้ความร่วมมือกับทางกรมการแพทย์ค่ะ บริเวณเดอะมอลล์บางกะปินะคะจะร่วมกับทางโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีค่ะ แล้วก็บริเวณห้างเดอะมอลล์บางแคนะคะตรงนี้จะร่วมกับทางมหาวิทยาลัยสยามนะคะโดยคณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์นะคะที่จะให้ความร่วมมือกัน จากนั้นนะคะจุดที่เก้าค่ะก็คือธัญพาร์ค ธัญพาร์คเนี่ยเขาจะร่วมกับโรงพยาบาลในเครือบางประกอบนะคะ สิบก็คือบริเวณเอเชียทีคค่ะ เอเชียทีคเนี่ยเขาจะร่วมกับทาง โรงพยาบาลบางประกอบเหมือนกันนะคะเป็นโรงพยาบาลในเครือบางประกอบค่ะสิบเอ็ดก็คือโรบินสันลาดกระบังนะคะจุดนี้เนี่ยเขาจะร่วมกับทางโรงพยาบาลในเครือบางประกอบค่ะ สิบสองก็คือโลตัสมีนบุรีนะคะ โลตัสมีนบุรีเนี่ยเขาจะร่วมกับทางโรงพยาบาลในเครือบางประกอบด้วยเช่นกัน ต่อมาก็คือบิ๊กซีบางบอนค่ะจะร่วมกับทางโรงพยาบาลเครือบางประกอบด้วยนะคะ แล้วก็สิบสี่ก็คือที่บริเวณ พี ที ที Station พระรามสองจุดนี้เองเขาก็จะร่วมกับทางโรงพยาบาลในเครือบางประกอบด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยจากที่ก่อนหน้านี้ ยี่สิบห้า แห่งนะคะก็จะมีการเสนอพื้นที่เพิ่มเติมอีก สิบเอ็ด แห่งด้วยกันแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการเตรียมความพร้อมค่ะโดยเฉพาะเรื่องของอุปกรณ์บุคลากรนะคะ เพื่อที่จะให้สามารถ บริการการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้เนี่ยในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้ครบนะคะ ตั้งเป้าเอาไว้คือ ยี่สิบห้า แห่งตอนนี้ สิบสี่ แห่งเนี่ยพร้อมแล้วอีก สิบเอ็ด แห่งกำลัง เตรียมการอยู่ค่ะย้ำนะคะว่าสามารถให้บริการได้ หนึ่งพัน ถึง สามพัน คนต่อวันนะคะ แล้วก็ในช่วงบ่ายวันนี้ ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะก็จะเดินทางมาตรวจนะคะมาดูเรื่องของการดำเนินการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลของทางกรุงเทพมหานครและสภาหอการค้าไทยด้วยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ในพื้นที่ของชั้นสาม Sky Hall เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวที่จัดให้เป็นจุดฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลค่ะ สำหรับจุดนี้นะคะเดี๋ยวทางผู้สื่อข่าวเองจะพานะคะไปดูในจุดต่างๆอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าทางพื้นที่อนุญาตให้สามารถถ่ายทำได้นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ติดตามนะคะบรรยากาศตรงบริเวณนี้พร้อมๆกันได้เลยค่ะย้ำนะคะว่าสำหรับผู้ที่เพิ่งมาชมไลฟ์อยู่ตอนนี้รอบนี้เป็นรอบสำหรับบุคลากรทางการแพทย์พี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะที่ต้องอยู่ด่านหน้าปฏิบัติหน้าที่ที่ค่อนข้างจะเสี่ยงนะคะกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ฉะนั้นการจัดฉีดวัคซีนในรอบนี้จึงจัดขึ้นเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์และผู้ที่มีความเสี่ยงนะคะในการปฏิบัติหน้าที่สำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปรวมถึงตัวของผู้สื่อข่าวเองด้วยก็เป็นผู้เป็นประชาชนเนี่ยนะคะก็รอการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งคิดว่าใช้เวลาไม่นานค่ะ แต่อาจจะขอความร่วมมือนะคะวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้อย่าเพิ่งมาตรงนี้นะคะย้ำว่าเพื่อบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ผู้ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ด่านหน้าที่มีภาวะเสี่ยงก่อนไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่จัดเก็บขยะนะคะ หรือเจ้าหน้าที่อสมต่างๆเขาเหล่านี้เนี่ยต้องปฏิบัติหน้าที่ด่านหน้า ไม่สามารถ work from home ได้ด้วยนะคะต้องปฏิบัติหน้าที่ทุกวันต้องสัมผัสกับประชาชนกับบุคคลทุกๆวันฉะนั้นถือเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูง จึงได้มีการจัดรอบนี้นะคะเพื่อให้ได้รับบริการวัคซีนก่อนจะเป็นการรับบริการวัคซีนนอกโรงพยาบาลค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้มีการให้บริการวัคซีนอยู่แล้วนะคะ ในกลุ่มที่ได้มีการกำหนดตามกำหนดก็คือโรงพยาบาล แต่นี้เป็นการขยายพื้นที่วัตถุประสงค์เพื่อที่จะลดความแออัดด้วยแล้วก็ให้สามารถกระจายวัคซีนนะคะไปถึงประชาชน ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะยิ่งกระจายวัคซีนได้เร็วเท่าไหร่ประชาชนได้รับวัคซีนได้มากเท่าไหร่เร็วเท่าไหร่ ก็จะสามารถฟื้นตัวด้านเศรษฐกิจได้เร็วขึ้นเท่านั้นแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยดีขึ้นไวขึ้นด้วยนะคะรวมไปถึงพวกเราก็จะปลอดภัยมากขึ้นด้วยค่ะเอาละ จุดที่หนึ่งตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่มีการตรวจสอบประวัติแล้วก็ทำแบบคัดกรองนะคะซึ่งผู้ที่จะมารับวัคซีนนั้นต้องทำด้วยตัวเองค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะถือ คิว อาร์ Code อย่างนี้ให้คอยสแกนแล้วก็จะต้องมีการโหลดแอปพลิเคชันค่ะ นี่นะคะ กรอกข้อมูลด้วยตัวเอง เมื่อเสร็จสิ้นตรงจุดที่กรอกข้อมูลตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะพร้อมเข้าสู่จุดที่สองค่ะ จุดนี้ เป็นความร่วมมือนะคะระหว่างห้างเซ็นทรัลนะคะแล้วก็คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เอาละค่ะ จุดต่อไปนะคะเมื่อผ่านจุดที่หนึ่งแล้วจุดที่สองก็คือจุดวัดสัญญาณชีพค่ะการวัดสัญญาณชีพก็คือเป็นการตรวจนะคะร่างกายของเราในเบื้องต้นด้วยที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ คือการ ตรวจวัดความดัน จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ตรวจให้เรา ตามลำดับแบบนี้ เมื่อผ่านการคัดกรองจะมีเจ้าหน้าที่นะคะพามาแบบนี้ค่ะ เราก็นั่งประจำตามจุดเลยนะคะซึ่งก็จะมีคุณหมอคอยดูแลแบบนี้ เมื่อเสร็จสิ้นตรงจุดนี้นะคะผ่านทุกกระบวนการ ข้อมูลวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จุดที่สามค่ะก็จะเป็นจุดที่สำหรับคัดกรองแล้วก็ลงทะเบียนนะคะ
ไว้เตรียมทีเดี๋ยวเผื่อเผื่อใช้
จุดคัดกรองแล้วก็ลงทะเบียน อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นการลงทะเบียนนะคะกรณี ข้อมูลต่างๆของเรา เมื่อเสร็จสิ้นจากจุดที่สามจุดนี้แล้ว ก็ จะเข้าสู่จุดที่สี่เลยค่ะ จุดที่สี่นะคะก็เป็น จุดที่ เป็นไฮไลท์เลยค่ะคือฉีดวัคซีนนั่นเองนะคะ จุดที่ฉีดวัคซีน ก็จะมีคุณหมอนะคะคอยให้บริการฉีดวัคซีนอยู่แล้วก็ มีฉากกั้น มีการจัดพื้นที่นะคะให้นั่งรอถ้าว่างก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกว่าว่างนะคะถ้าเต็มก็จะบอกว่าเต็มเป็นการจัดคิวให้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความแออัดด้วย ก็จะมา เตรียมเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ เอาละค่ะ เมื่อได้รับบริการฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ออกมาเพื่อที่จะไปต่อยังจุดที่ห้า จุดที่เราจะต้องไปนั่งพักนั่งคอยนะคะ รอดูอาการว่าเป็นยังไงบ้าง การจัดพื้นที่ให้นั่งคอยจุดที่ห้านะคะ ก็จะเว้นระยะห่างค่ะ หนึ่งเมตรขึ้นไป จริงๆแล้วทุกที่นั่งนะคะ ตลอดฮอนี้เว้นระยะห่างหมด ทุกพื้นที่เลยนะคะ ก็เป็นไปตามมาตรฐานค่ะ ของทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้คือจุดที่ เมื่อผู้ที่ได้รับบริการวัคซีนแล้วนะคะ ก็จะมารอตรงจุดนี้ค่ะ คือจุดนั่งพักคอย ซึ่งตรงจุดนี้เองเนี่ย หากว่า พ้นเวลา สามสิบ นาทีขึ้นไป แล้วตัวของผู้ฉีดเองนะคะ ไม่มีอาการอะไรก็สามารถกลับบ้านได้เลยนะคะ รับใบนัดแล้วก็รอมาฉีดเข็มต่อไป แต่ถ้าหากมีอาการก็จะมีทีมแพทย์ ซึ่งรออยู่ตรงจุดที่หกนะคะ เข้ามาดูแลค่ะ ย้ำอีกทีนะคะสำหรับผู้ที่อาจจะเพิ่งมาชมไลฟ์อยู่ตอนนี้ รอบนี้เป็นรอบของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ผู้ที่ประกอบอาชีพ เสี่ยงกับการติดโควิด สิบเก้า หรือผู้ที่อยู่ด่านหน้านะคะ ต้องให้ความดูแลเป็นพิเศษ ก็จะเป็นรอบสำหรับบุคลากรท่านเหล่านี้ก่อน ส่วนรอบประชาชนทั่วไป รอการอัปเดตนะคะ จากทางกรุงเทพมหานครอีกครั้ง เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ ที่จุดให้บริการวัคซีนนอกโรงพยาบาลเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวค่ะ